ได้รับคำถามเสมอนะคะว่าผมกำลังมีปัญหากรดไหลย้อน ที่ทราบเพราะว่าไปหาหมอแล้วก็ตรวจมาเนื่องจากมีอาการแน่นจุกหายใจลำบากแสบกลางอก กลางคืนนอนก็คือจะนอนไม่ค่อยหลับ อาการดังกล่าวตรงนี้ก็คือเป็นอาการของกรดไหลย้อนนั่นแหละค่ะ แต่ทำไม กินยาแล้วอาการเป็นเป็นหายหายและไม่หายขาดสักทีหนึ่ง วันนี้ค่ะเราจะคุยกันเรื่องกรดไหลย้อน กับอาหารแสลงและพฤติกรรมก่อโรค เขาบอกเลยนะคะว่าปัญหาของกรดไหลย้อนเนี่ย มาจากพฤติกรรมล้วนๆมันไม่มีเชื้อโรคนะคะเป็นแต่เพียงว่าเกิดจากการกระทำของเรานี่แหละ บางคนบอกว่าทำไมมีกรรมจังเลย เป็นกรดไหลย้อนทรมานกลางคืนนอนไม่ได้กินไม่ได้น้ำหนักลดเป็นสิบกิโล บอกเลยค่ะ เมื่อเป็นอาการที่เกิดจากการกระทำดังนั้น พฤติกรรมต่างๆถ้าคุณไม่คิดจะแก้โอกาสที่คุณจะหายจากกรดไหลย้อนคงไม่มี ไม่ว่ายาจะดีขนาดไหนขวดละกี่พันก็ตามมันจะใช้ไม่ได้ผลเลยถ้าหากว่าคุณไม่มีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมซึ่งจริงๆแล้วพฤติกรรมนั่นแหละคือต้นเหตุของปัญหาและที่บอกว่าเป็นเป็นหายหายก็หมายความว่าแม้ว่าคุณจะกินยาจนกระทั่งคุณมีความรู้สึกดีขึ้นมาแล้ว แต่ด้วยสุขภาพของคุณณเวลานั้นมันอาจจะยังไม่พร้อมกับการที่คุณจะกลับไปใช้วิถีชีวิตเหมือนเดิมๆไปกินแบบเดิมไปอยู่แบบเดิมไปนอนแบบเดิมแบบนั้นคงไม่ได้แล้วค่ะ วันนี้เรามาดูกันนะคะว่าอาหารแสลงและพฤติกรรมเหล่านั้นคืออะไรกันบ้างตามไปดูกันเลยค่ะ อาหารแสลงสำหรับคนที่มีปัญหากรดไหลย้อนอย่างแรกนะคะที่สำคัญมากๆเลยก็คืออาหารมันๆมันที่พูดถึงนี่หมายความว่าเป็นของทอดจากน้ำมันอะไรก็แล้วแต่ที่ใช้ในการปรุงอาหารช่วงนี้คงจะต้องหลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยงวิธีการปรุงอาหารที่ใช้น้ำมันไม่ว่าจะเป็นการผัดการทอดก็ตามนะคะไปใช้วิธีเป็นต้มเป็นนึ่งเป็นปิ้งเป็นย่างเป็นแกงจืด เป็นต้มยำอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่พอพูดถึงต้มยำค่ะหลายคนก็จะบอกว่าเออกินได้เหรอ เพราะในความเป็นจริงแล้วนะคะอยากจะบอกว่าต้มยำเนี่ยกินได้แต่ต้องไม่ปรุงรสจัด คือต้องไม่เปรี้ยว ที่เป็นอย่างนั้นนะคะเพราะว่าคนที่มีปัญหากรดไหลย้อนเนี่ยค่ะเมื่อไหร่ที่คุณกินอาหารเปรี้ยวนะคะซึ่งเป็นของแสลงอีกอย่างหนึ่งค่ะคุณก็จะมีปัญหากรดไหลย้อนคือลมจะตีขึ้น แล้วก็จะมีอาการวิงเวียนบางคนจะเป็นอย่างนั้นนะคะแต่บอกเลยว่าอาการมันจะตีกลับมาเลยทันทีเลยนะคะเพราะฉะนั้นหลายคนค่ะที่มีปัญหาเรื่องของกรดไหลย้อนแล้วไม่ทราบเรื่องนี้ต้องเรียกว่าเป็นความลับของคนที่มีปัญหากรดไหลย้อนแหละนะคะว่าจำเป็นจะต้องแก้ไขค่ะ นอกจากอาหารมันที่มันจากน้ำมันแล้วนะคะก็ยังจะเป็นมันจากกะทิค่ะ แกงกะทิเนื่องจากว่าในกะทิมันก็มีไขมันนั่นแหละ แล้วก็จะเห็นได้เลยนะคะว่าเมื่อไหร่ที่กินกะทิ เมื่อนั้นอาการก็กลับมาอีก หรือเป็นมากขึ้นนั่นเอง ดังนั้นค่ะไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือเป็นขนมก็ตาม มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งเล่าให้ฟังว่า อุ๊ยดิฉันจริงๆสุขภาพตอนนี้ดีขึ้นมาเยอะแล้วนะคะ ปรากฏว่าอยากจะทานขนมต้ม ขนมต้มคุณผู้ชมรู้จักใช่ไหมคะ ขนมต้มคือแป้งข้าวเหนียวอะค่ะ ที่มันหุ้มด้วยไส้มะพร้าวเป็นขนมไทยๆเนี่ยนะคะ เสร็จแล้วก็ไปคลุกมะพร้าวขูดเป็นมะพร้าวฝอยๆเป็นมะพร้าวขูดอาจจะใช้มะพร้าวทึมทึกอะนะคะ มันจะอร่อยและถ้ายิ่งอบควันเทียนหืมอย่าบอกใครเลย น่าอร่อยมากเลย ปรากฏว่า เอฟ ซี ท่านนี้ทานไปห้าลูกค่ะ ถามว่าเกิดอะไรขึ้น คืนนั้นไม่ได้นอน เพราะลมมันตีขึ้นมากเลย เขาก็เลยถามว่าอาจารย์ ดิฉันกินแบบนี้มันก็ไม่ได้มีไม่ได้กินอะไรผิดเลยนะเนี่ย ทีแรกไม่บอกค่ะ ทีแรกเราก็ถาม เอ๊ะ เป็นอะไร ทำไมอาการดิฉันกลับมาอีก ก็เลยได้ถามไปว่า ไหนลองเล่าให้ฟังสิคะว่าทานอะไรมาบ้าง เธอก็เล่าเลยนะคะ เช้ากินอันนี้ กลางวันกินอันนี้ เย็นกินอันนี้ ปรากฏว่ามาสะดุดอยู่อันหนึ่งก็คือ ขนมต้ม ซึ่งมีส่วนผสมของมะพร้าวอยู่ในนั้น และเป็นมะพร้าวขูดฝอย เขาบอกดิฉันกินไม่มากนะ แค่ห้าลูกเอง อืม ห้าลูกมันก็เพียงพอกับการที่อาการจะกลับมาอีกแล้วแหละนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือให้เว้นของมันของทอดกะทิ นอกจากนั้นที่จะต้องเว้นคืออาหารรสจัดค่ะ บางท่านนะคะบอกว่าไปทานส้มตำ อุ้ยปรุงอ่อนๆเลยไม่มีอะไร เปรี้ยวน้อยเผ็ดน้อยเค็มน้อยหวานน้อยเจอค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นก็คืออาหารรสจัดทุกชนิดอะค่ะ บางทีเรามีความรู้สึกว่าเราคุ้นเคยกับการกินรสชาติแบบนั้น เราก็คิดว่าเราเข้าใจเอาเองอะนะคะว่าถ้าเราลดปริมาณลงบ้าง ลดรสชาติลงบ้างมันน่าที่จะโอเค บอกได้เลยนะคะว่าช่วงเวลานี้เนี่ยร่างกายของคุณเนี่ยอาจจะไม่พร้อมสำหรับการที่จะกินอาหารรสจัดแบบนั้นนะคะ แล้วก็ควรจะเว้นไว้ก่อน เพราะนี่คืออาหารแสลง นอกจากนั้นประเภทเนื้อสัตว์ใหญ่ เนื่องจากว่ามันย่อยยาก อาหารที่ย่อยยากทุกชนิดละค่ะ บางคนบอกกินข้าวเหนียวหมูปิ้ง เออ ถามว่าได้ไหม บางคนก็ได้ค่ะ แต่บางคนกินแล้วก็มีปัญหาลมตีขึ้นอีกเหมือนกัน บางครั้งเราอาจจะมองว่าอาหารต่างๆเหล่านั้นมันก็เป็นอาหารที่เราเคยทานไม่เห็นมีปัญหา ใช่ค่ะ ตอนที่คุณทานตอนนั้นคุณอาจจะไม่เป็น แต่ขณะนี้นะคะ ด้วยสุขภาพของคุณณเวลานี้ ทั้งที่เดิมคุณเคยทานได้ แต่วันนี้มันไม่ใช่แล้วนะคะ ก็เว้นไว้ก่อน อย่าเพิ่งทาน ข้าวเหนียวก็ยังจะห้ามด้วยสำหรับบางคนที่เป็นเยอะๆ แต่ถ้าเป็นน้อยก็ทานได้นะคะ ไม่มีปัญหา คือตรงนี้มันขึ้นอยู่กับตัวคุณว่า คุณต้องรู้ว่าร่างกายของคุณณเวลาขณะนี้เนี่ย อาการของโรคเนี่ยมันพัฒนาไปอยู่ในระดับไหน ถ้าอยู่ระดับหนึ่งระดับสองไม่มีปัญหาค่ะทานได้ แต่ถ้าระดับสามและสี่ตรงนี้คงไม่ไหวแล้วนะคะ อะไรเลี่ยงได้ก็เลี่ยงก่อนนะคะ ให้มันหายดีก่อน
Sorry ass D J.